คำถามนี้คือมันขึ้นอยู่กับคน ผมว่ามันอยู่ที่ความเสี่ยงที่คุณรับได้ ถ้าคุณรับความเสี่ยงไม่ได้ คุณน่าจะเหมาะกับคนที่เป็น professional มากกว่า แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบผจญภัยชอบต่อสู้ มันจะเหมาะคนกลุ่มแบบนั้นมากกว่า
Ask VEE.
วีคิดว่าถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศแล้วก็ไต่เต้าจนได้เงินเดือนแบบ300,000ขึ้นไปเงี้ยกับทำธุรกิจเองแล้วได้เงินเดือนถึง300,000เนี่ยอะไรมันยากกว่ากัน
ถ้าตอบตรงๆเลยนะ ผมว่าพนักงานออฟฟิศที่มีที่เงินเดือน 300,000เนี่ยส่วนใหญ่ต้องแยกอย่างนี้ก่อน มันมีบริษัทสำหรับผมนะแบ่งเป็นอย่างที่หนึ่งคือ SME และอันที่ 2 คือพวก corporate ใหญ่ corporate ใหญ่คือยอดขายพวกเกินพันล้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกบริษัทไทยที่อยู่ในตลาดหุ้น แล้วก็เรียกว่าอีกกลุ่มหนึ่งคือพวกบริษัทต่างชาติใหญ่ๆ ที่อยู่ในเมืองไทย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอ่ะถ้าเกิดไล่จากบริษัทเกรดที่รายได้ต่อปีอ่ะบวกลบ100ถึงพันหรืออะไรแบบเนี้ยสเกลของคนกับ skill ที่ต้องการต่อเงินเดือนอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างไม่ได้สูงมากนัก ก็ตอบอย่างนั้น ดังนั้นเนี่ยการที่คุณต้องแข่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 งจนไปยืนอยู่ตำแหน่งตรงที่ 300,000 300,000ผมตอบว่ามันไม่ได้มากนะ มันมีคนที่เงินเดือนเป็นล้านที่อยู่ในองค์กรอีก บางคนได้หุ้นของบริษัท บางคนมันก็จะมีรูปแบบการปันผลนานาต่างๆ นานาที่ไม่เหมือนกัน อันนี้ขออนุญาตไม่พูดถึงเซลล์ที่บวกคอมมิชชั่นแล้วได้เงินเดือนเป็นแสนนะ เซลล์ขายรถบางยี่ห้อที่ผมรู้จักอะเฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ใกล้เคียงแล้วอ่ะ อันนั้นไม่นับนะคือเงินเดือนที่commit เลยอะไรเงี้ย ผมตอบว่ายากกว่า เพราะว่าการแข่งขันมันถูก fix ว่าต้องไปที่ไหน คือบริษัทเหล่านี้ที่มีเงินเดือน 6 หลัก 7 หลัก มันจะมีบริษัทเหลือแค่กี่บริษัท แล้วคนเดิมอ่ะกว่าจะอยู่กว่าจะขยับกว่าจะออก มันมีเรื่องแบบนั้นอยู่ ไม่ได้บอกว่ายากง่ายเพราะว่าความสามารถใดๆนะ แต่แค่บอกว่าโควต้าที่จะมีมนุษย์ที่ได้สิ่งนี้อ่ะมันจำกัดกว่า ไม่อย่างน้อยกว่ามันจำกัดกว่า แต่ถ้าเกิดบอกว่าแล้วถ้าคุณไปอยู่บริษัทสตาร์ทอัพเจ๋งๆในเมืองไทยที่เข้ามาเมืองไทยล่ะ ได้ครับ เข้าไม่ง่ายนะ ออกง่ายด้วย KPI สุดโหด บีบอย่างหนัก ใช่ไหมมันต้อง talented แบบสุดๆอ่ะดังนั้นเนี่ยการที่ไปแตะ 300,000ผมไม่ได้ว่า แต่ถ้าคุณไปอยู่แบบจริงจัง แล้วโตขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็คือเป็นอีกเป็นผมเรียกว่าเป็นกลุ่มของ professional แล้วอ่ะคือการคนทำงานประจำไม่ผมไม่ได้นิยามว่าเป็น professional หรือเปล่านะ แต่พวก professional วงเล็บ professional management พวกเนี้ยที่เงินเดือนเกินพวกเนี้ยอย่างที่ผมรู้จักหรือเพื่อนๆที่เติบโตด้วยกันมาในวงการ consult หรือเขาเป็นผู้บริหารมืออาชีพอยู่แล้วอ่ะอยู่บริษัทส่วนใหญ่อยู่บริษัทที่ list อย่างน้อยก็ต้อง list ละผมเห็นแน่ ผมเลยบอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนเป็นได้ แต่กลับกันอย่างที่เราไป consult ธุรกิจ SME เยอะๆ คือเงิน 300,000เนี่ยสมมติบริษัทกำไร 30%ยอดขายล้านเดียวต่อเดือน ปีหนึ่งมัน 12 ล้าน สมมติกำไร 15%แปลว่าเราก็ทำเพิ่มอีก 1 เท่าใช่ไหมก็ปีนึง24 ล้าน ถามว่า 24 ล้านทำยากไหม ผมขอไม่ตอบว่ายากหรือง่าย แต่ผมมั่นใจว่ามันไม่ได้มีโควต้า limit ว่าต้องเป็นใครหรือต้องรออะไรจริงปะคืออย่างเราทำแบรนด์มาเรา consult ลูกค้ามาพอสมควรเราเห็นว่าทุกคนก็สามารถ access ถึงยอดขายหลัก 10 ล้านได้ ตามอัตภาพ ตามสมรรถภาพและความสามารถของเขา มันไม่มีอะไรบังคับ พอไม่ได้มีจำกัดผลลัพธ์มันไม่ได้จำกัดว่าต้องมีที่1ที่2ที่3เท่านั้นอ่ะมันเป็นใครก็ได้ไงความยากง่ายมันต่างกันตรงนี้แต่ย้อนกลับมาคำตอบนี้มันเป็นคำตอบสูตรสำเร็จอยู่แล้วคำถามนี้คือมันขึ้นอยู่กับคนผมว่ามันอยู่ที่ความเสี่ยงที่คุณรับได้ถ้าคุณรับความเสี่ยงไม่ได้ที่จะต้องแบกธุรกิจดูเรื่องเงินหมุนมีปัญหาเรื่องคนต้องดูแลเรื่องลูกค้ามีปัญหาเรื่องลูกค้ามีปัญหาเรื่อง resource ต่างๆคุณน่าจะเหมาะกับคนที่เป็น professional มากกว่า professional management เลยเพราะว่าเงินเดือน 300,000 มันต้องเป็น management อยู่ละแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบผจญภัยชอบต่อสู้หรือชอบ achieve บางอย่างด้วยตัวเองอ่ะมันจะเหมาะคนกลุ่มแบบนั้นมากกว่าผมว่าวัดกันเรื่องการรับความเสี่ยงเพราะว่าผู้บริหารเก่งๆหลายๆคนก็เก่งกว่าเจ้าขององค์กรที่ใหญ่กว่าเขาอีกนะนึกออกป่ะมันก็เลยเป็นเรื่องผมว่าเรื่องของความเสี่ยงมากกว่าที่ผมเจอว่าเป็นอย่างไรไอ้นี้ไม่รวมผู้บริหารที่ได้รับหุ้นจากเจ้าของอีกอันนั้นคือมัน win-win ทั้งสองอย่างถ้าคุณเป็นอย่างนั้นได้ผมมั่นใจว่าพวกนั้นคือมันคือที่สุดของที่สุดแล้วอ่ะบางคนเงินเดือนนี่คือไม่ได้เสี้ยวของเงินปันผลหรือว่าหุ้นที่มันมูลค่าหุ้นที่เขาจะได้เพิ่มอีกอะไรเงี้ยมันต่างกัน